สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดโค้งสุดท้ายก่อนออกกับเลขเด็ด 3 ตัวบนตรงๆค่ะ สูตรจะเป็น 3 สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง บวก 10 บน บวกหน่วยบน บวกหลักหมื่น และบวกหน่วยล่างค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหลักแสนบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลักพัน 2 ครั้ง และบวก 10 ล่างค่ะ สูตรที่ 3 จะเป็นหน่วยบนบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลักหมื่น 2 ครั้ง และบวก 10 ล่างค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 6 บวก 6 บวก 0 บวก 5 บวก 2 บวก 6 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 5 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 2 บวก 2 บวก 1 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 23 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 นะคะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 5 บวก 5 บวก 5 บวก 2 บวก 2 บวก 1 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 20 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 0 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวบนที่เราคำนวณได้ นั่นคือ 530 ก็เป็นตัวเลขในงวดที่ผ่านมานะคะ ที่เข้าเต็มๆค่ะกับเลขเด็ด 3 ตัวบน เอาละค่ะ เรามาคำนวณโค้งสุดท้าย 3 ตัวบนก่อนออกรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 5 บวก 3 บวก 0 บวก 6 บวก 2 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 21 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 1 บวก 1 บวก 9 บวก 9 บวก 6 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 26 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 นะคะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 0 บวก 0 บวก 0 บวก 6 บวก 6 บวก 6 ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 18 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวบนที่เราคำนวณได้นั่นคือ 168 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มนะคะ ก็จะได้เป็น 861 และ 681 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะและบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย